เป็นที่รู้กันว่าวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องจากในอดีตวันนี้ถือเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ถือเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว ซึ่งทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 ขณะที่ประชาชนนิยมเรียกเพลงพระนำสั้นๆว่าพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้าตาก พระองค์ถือเป็นหนึ่งในสองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าให้กับสยามประเทศ และทำให้มีประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ ครั้งนี้จึงขอพามารำลึกถึงพระองค์ท่าน ที่อุทยานการเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดระยอง หรือที่หลายคนนิยมเรียกสั้นๆว่า อุทยานพระเจ้าตากสิน ซึ่งปัจจุบันที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างเป็นระบบแห่งแรกแห่งเดียวในเมืองไทย อุทยานพระเจ้าตากสินเป็นอาคารสองชั้น จัดแสดงในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย มีการใช้สื่อมัลติมีเดีย แสง สีเสียงเข้ามาช่วยสร้างสีสันให้ดูน่าตื่นตาตื่นใจ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการจัดแสดงแบ่งเป็น 6 โซนได้แก่ โซน 1 โหมโรงเจ้าตากสิน เปิดประเดิมด้วยการเกริ่นนำเพื่อปูพื้นฐานความเข้าใจถึงเหตุของสงครามครั้งสำคัญ จนถึงขั้นเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 โซนนี้มีไฮไลท์คือ รูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้สักการะบูชากันกลางห้อง ถัดมาที่โซนที่ 2 อวสานสิ้นอโยธยา โซนนี้บอกเล่าช่วงเวลาคับขันที่กรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ที่นำเสนอด้วยเทคนิคการฉายภาพยนตร์บรรยากาศของตลาดท่าประดู่ ตลาดโบราณเมื่อ 200 กว่าปีก่อน โดยมีการสนทนาของวีรชนคนระยองที่มุ่งมั่นจะเข้าร่วมกับทัพพญาตากเป็นตัวเดินเรื่อง โซนที่ 3 มุ่งบูรพาสรรหาไพร่พล โซนนี้เป็นการขยายความเหตุการณ์การปะทะกันของทัพพระยาตากกับทหารอังวะและชุมชนท้องถิ่น นำเสนอด้วยเทคนิคกราฟิก แอนิเมชัน แมปปิ้ง บนจอโค้งขนาดใหญ่ พร้อมเสียงประกอบปลุกความเร้าใจ ต่อที่โซนที่ 4 ประกาศตนองค์ราชัน เป็นโซนไฮไลท์กล่าวถึงช่วงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงนำทัพมาปักหลักที่เมืองระยอง ก่อนจะกอบกู้อธิปไตยคืนจากทัพอังวะได้ในที่สุด โซนนี้มีการนำเสนอสุดตื่นตาด้วยภาพยนตร์ 180 องศา จอโค้งตลอดแนวห้อง ดูเสมือนจริงด้วยเทคนิคสี่มิติ และพิเศษคือ เปิดโอกาสให้ผู้ชมร่วมเป็นทหารในกองทัพพระเจ้าตาก ด้วยการเลือกอาวุธที่จัดแสดงมาจำลองการสู้รบพร้อมซาวด์ตื่นเต้นปลุกเร้าอารมณ์ ถัดมาที่โซนที่ 5 สร้างเขตขันกรุงธนบุรี โซนนี้บอกเล่าเรื่องราวหลังชนะศึก พระยาตากปราบดาเป็นกษัตริย์ แล้วสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี โซนนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ เนื่องจากที่กลางห้องมีการประดิษฐานรูปเคารพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในช่วงพระชนมายุ 33 พรรษา ซึ่งเป็นช่วงที่ยกทัพมาตีเมืองระยอง ถือเป็นรูปเคารพพระเจ้าตากสินในช่วงวัยหนุ่มหนึ่งเดียวในเมืองไทย ซึ่งผู้ชมสามารถกราบสักการะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และอธิษฐานขอพรจากท่านได้ ปิดท้ายที่โซนสุดท้ายถิ่นคนดีเมืองระยอง กล่าวถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินระยอง นับจากอดีตถึงปัจจุบัน ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ชาวระยองประสบความสำเร็จในแวดวงต่างๆ โดยมีสินค้าของดีเมืองระยองบางส่วนให้เลือกซื้อหาติดมือกลับบ้านกัน และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของอุทยานการเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดระยอง ซึ่งนอกจากจะเป็นอันซีนเมืองระยองอันทรงคุณค่าแล้ว ยังเป็นรอยอดีตสอนใจให้คนไทยเรียนรู้เพื่อเข้าใจสถานการณ์ของชาติบ้านเมืองในปัจจุบัน ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว ใครจะมาแบ่งแยกทำร้ายมิได้